พบเด็กขี้เซาหนึ่งอัตราค่ะทุกคน ดู ดู ดูเขานอนน่าเอ็นดูเชียว เหมือนแบบสภาพเหมือนแบบหมดเรี่ยวหมดแรง หมดเรี่ยวหมดแรง แบบไอ้ง่วงที่ไหนหลับที่นั่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ดู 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 โอ้ย น่าเอ็นดูเชียวพ่อคุณเอ้ย บอกแล้ว บอกแล้วกลางค่ำกลางคืนนะให้หลับให้นอนบ้าง ปาร์ตี้จังเลยเนี่ย ได้ยินเสียงไอ้นั่นเดินรอบบ้านทั้งคืนเลย กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเลย ไม่รู้จะกระโดดโลดเต้นอะไรกลางค่ำกลางคืนคนเดียว ตัวเดียว ดูทำ เรียกก็ไม่อันนั้นด้วยนะ เรียกก็ไม่ตื่นด้วยนะ อะไรจะขี้เซาขนาดนั้น ดู เอา ขี้เซา ขี้เซาที่หนึ่ง ขี้เซาที่หนึ่งเลยค่ะทุกคน เรื่องขี้เซานี่ยกให้จีจี้ เรื่องขี้เซายกให้จีจี้เลยค่ะทุกท่าน ดู ดู ดูทำ เรียกไม่มีทีท่าว่าจะตื่นเลย ไม่มีทีท่าว่าจีจี้ จีจี้ มีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้น ไหน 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 ใครเรียก ใครเรียก เออ อย่าเรียก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอนต่อดีกว่า นอนต่อ นอนต่อดีกว่า นอนต่อ อย่าเรียกนะ จีจี้จะนอน คนจะนอน แมวจะนอน เนี่ย มีการเหล่มองหน่อยนึง เหล่มองหน่อยนึง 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 อย่ามายุ่ง แมวจะนอน บอกว่าอย่ามายุ่ง แมวจะนอน เออ แมวจะนอน อย่ามายุ่ง แตะหน่อยนึง แตะหน่อยนึง เนี่ย เนี่ย แตะหน่อยนึง โอ้ย ตกใจหมดเลย กำลังนอน กำลังนอน อร่อย อร่อยเลยอะ แม่เรียกทำไม มามีเรียกทำไม อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง จะนอน นอน นอนดีกว่า อย่ายุ่งนะ จะนอน ฝากกด subscribe ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้พวกผมด้วยนะคะ